รอบแจ็คพอต และตอนนี้เป็นรอบแจ็คพอตนะครับ น้องนิวนะครับต้องทายเลขลับดาราของเรา และวันนี้นะครับต้องทายคำถามเกี่ยวกับน้องจอยนะครับสามข้อ โดยที่น้องนิวมีโอกาสเก้าครั้งในการตอบคำถาม
นะฮะ
ถ้าตอบคำถามทั้งสามข้อถูกภายในเก้าครั้งนะครับจะได้รับเงินรางวัลหนึ่งแสนบาทจากซันซิลลองแฮครับ
แข็งแรงขึ้นจากรากจดปลายไว้ผมยาวได้ดังใจสั้นซิวลองแห่ นิดหนึ่งนะฮะ
เข้าสู่คำถามเลยแล้วกันนะครับ คุณจอยเนี่ยนะครับออกทีวีครั้งแรกเมื่อตอนอายุกี่ปีครับ
หายใจบ้างก็ได้ ตื่นเต้นเหมือนตอบเอง
หกปีค่ะ
หกปีครับคุณจอยครับเลขจริงเป็นไงครับ
สูงกว่า
สูงกว่า
แปดปีค่ะ
แปดปีครับเลขจริงไงจอย
ต่ำกว่าค่ะ
ต่ำกว่า อ่ะ รู้หรือยัง
รู้ค่ะ
เจ็ดปีค่ะ
เป็นไง
พอดีเป๊ะค่ะ
โอ้ผ่านไปแล้วหนึ่งข้อ
ขอโทษนะพี่ ตื่นเต้นเหมือนตอบมันจะตอบเองอ่ะโอ้โหบอกว่า
ตอนนั้นเจ็ดปีนี่บอกรายการอะไรคะ
สโมสรพึ่งน้อยค่ะตอนนั้นเป็นสมาชิกสโมสรพึ่งน้อย
ผ่านแล้วหนึ่งข้อที่เป็นข้อที่สองคุณจอยนี่มีผลงานละครมาแล้ว กี่เรื่อง
กี่เรื่องคะ สามสิบสี่เรื่องค่ะ
สามสิบสี่เรื่องครับเลขจริงเป็นไงครับ
ต่ำกว่าค่ะ
ยี่สิบห้าเรื่องค่ะ
ยี่สิบห้าเรื่องเลขจริงไงครับ
ต่ำกว่าค่ะ
ตอนนี้ใช้โอกาสไปทั้งหมดแล้วห้าโอกาสนะฮะ
ห้าโอกาส เหลืออีกสี่โอกาสนะครับ
สิบแปดเรื่องแล้วกันค่ะ
สูงกว่า
สูงกว่าครับ ตอนนี้เหลืออยู่อีก สามโอกาสนะครับ
ยี่สิบเอ็ดเรื่องแล้วกันค่ะ
เลขจริงเป็นไงคะ
เหงื่อตก ต่ำกว่าค่ะ
อ่า
อ่า
ใกล้กับแล้วตอนนี้นะครับเหลืออยู่แค่สองโอกาสเท่านั้นนะครับตอบครั้งนี้ต้องถูกสำหรับข้อนี้นะครับถ้าไม่ถูกหยุดเลยครับ
นะฮะ
อืมคิดดีๆนะครับ
ยี่สิบเรื่องค่ะ
น้องจอยดูซิว่าน้องนิวจะได้เล่นต่อหรือเปล่าอยู่ที่น้องจอยนะครับเลขจริงเป็นไงครับ
พอดีเป๊ะค่ะ
เชื่อเฉือนนะเส้นยาแดงผ่าแปด
เมื่อกี้ เมื่อกี้แบบ
ตอน
มาก
ยี่สิบเอ็ดอะเสียดาย
นี้เหลือ เหลือเหลือโอกาสหนึ่งครั้งกับหนึ่งข้อนะครับ โอ้ยี่สิบเรื่องนะครับกว่าจะหาได้ ข้อที่สามเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเงินที่ได้จากการทำงานในวงการบันเทิงเนี่ย น้องจอยจะให้คุณพ่อคุณแม่ไว้ทั้งหมดเลยนะฮะจะถามว่า น้องจอยเนี่ยมาเริ่มเก็บเงินไว้เองเมื่อตอนอายุ กี่ปีครับ โอกาสแค่ครั้งเดียวนะครับ
สิบแปดปีแล้วกันค่ะ
ทีนี้นะครับ หนึ่งแสนบาทจะเป็นของน้องนิวหรือเปล่านะครับอยู่ที่น้องจอยนะครับจะเป็นผู้เฉลยนะครับว่า เลขจริงนั้น เป็นยังไง
สูงกว่าค่ะ
ลุ้นมาก
สรุปแล้วเลขจริงคือ
ค่ะยี่สิบสามค่ะ
เลขจริงคือ ยี่สิบสาม
ใช
โอ้โหก่อน่หน้านั้นนี่ทำงานมาให้คุณพ่อแม่เก็บไว้เองเก็บไว้หมดเลย
ก็ ก็คือคุณพ่อคุณแม่เก็บให้แล้วก็คือ ให้คุณพ่อคุณแม่ไปหมดแล้วคือ
อืม
นะฮะ
ให้ไปเลย
อ๋อนี่ลูกกตัญญู
นี่ นะครับเป็นยังเป็นเด็กอยู่อ่ะนะจนยี่สิบสามเราถึงรู้ว่าเราเริ่มโตแล้ว
ค่ะ ไม่หรอกค่ะจริงๆแล้วเนี่ยคือพอยี่สิบสามเนี่ยเริ่มไปสร้างภาระเองแล้ว <laughs> แล้วก็อยากจะแบบทำงานจัดการผ่อนเองอะไรเอง แต่กลัวไปไม่รอดไงเลยแบบคุณแม่เก็บไว้หน่อยเผื่อมีปัญหาได้มายืม
แน่ อ้าว
ดีมากนะฮะดีมากครับ
โอ้ยเสียดาย
แม่น้องนิวลุ้นจนข้อสุดท้ายนะครับ
นะฮะลุ้นมากเลยฮะ
อืม เสียดายเลยไม่ได้หนึ่งแสนบาทเลย
ไม่ได้หนึ่งแสนไม่ต้องเสียใจเพราะวันนี้รับไปเลยหนึ่งหมื่นบาทครับ มอบให้น้องนิวของเรา
และสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องจอยนะครับศิริรักษ์ผ่องโชคนะขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ กลับมาพบกันใหม่นะครับกับรายการเลขมหาสมบัติครับ
ทุกวันเสาร์ช่องห้าเวลาหนึ่งทุ่มพอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะครับ